FC ค่ะวันนี้มาดูกล้วยเชื่อมนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ กล้วยที่มีเปลือกสุกสีเหลืองดอกกระดังงาแบบนี้ค่ะคมพันปอกไปแล้ว2หวีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล้วยเชื่อมกันนะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ นึ่งกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูการเชื่อมค่ะ การเชื่อมกล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้า3หวีค่ะ FC ค่ะ เปลือก สีเหลืองสุกดอกกระดังงา เปลือกเหลืองสีเหลืองดอกกระดังงานะคะ FC ค่ะอย่าให้สุกงอมนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะเละค่ะ ปอกเปลือกล้างน้ำแล้วก็นำมานึ่ง 15 นาทีค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ FC ค่ะ เพื่อให้กล้วยเซ็ตตัวกล้วยเนื้อแน่นแล้วก็อร่อยค่ะ น้ำตาลทราย1 กิโลกรัม ใส่น้ำเชื่อมกับ FC ค่ะ น้ำเชื่อมก็จะเทยากนิดนึง เพราะว่าเขามีความหนืด ใส่น้ำเชื่อมลงไป ใส่น้ำเชื่อมลงไป200 มิลลิลิตรก่อนนะคะ ใส่ลงไป200 มิลลิลิตรก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวพอใกล้จะสุกแล้วเราค่อยใส่ลงไปอีก100 มิลลิลิตรนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำเชื่อม200 มิลลิลิตร ใส่น้ำดื่มสะอาดค่ะ วันนี้ครูพันใส่น้ำดื่มสะอาดไป300 มิลลิลิตรนะคะ เสร็จแล้วใส่เกลือค่ะ FC ค่ะ ใส่เกลือลงไป1 ช้อนโต๊ะไปเลยค่ะ ต้องเข้มข้นค่ะ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไป เชื่อมด้วยไฟกลางนะคะ FC ค่ะ เดี๋ยวครูพันมาอัปเดตให้กับ FC ดูนะคะ การเชื่อมกล้วยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ FC ค่ะ มาดูกล้วยเชื่อมคมพันค่ะ เริ่มสีสวยแล้วค่ะ สีสวยเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ กล้วยลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ วันนี้ค่ะ กล้วยน้องเตือนใจค่ะ สูตรในการเชื่อมกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า3หวีนะคะ เราใช้กล้วยน้ำว้าที่มีเปลือกสีเหลืองดอกกระดังงานะคะ อย่าใช้กล้วยที่สุกงอมนะคะ เดี๋ยวเวลาเชื่อมมันจะเละค่ะ FC ค่ะ เวลาเชื่อมแล้วจะเละกล้วยจะเละไม่อร่อย ปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำหนึ่งน้ำแล้วก็นำมานึ่ง15 นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้กล้วยเซตตัว แล้วก็เนื้อแน่น เคี้ยวนี่ก็จะหนึบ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 แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องแล้วก็ วิธีการเชื่อมนะเราจะใช้ น้ำตาลทราย 1 กิโลกรัม น้ำเชื่อม 300 มิลลิลิตร น้ำดื่มสะอาด 300 มิลลิลิตร เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะกำลังเชื่อมกำลังจะเปลี่ยนสีแล้วค่ะ นะกล้วยเชื่อมกุมพันก็จะเป็นสีแดงอมชมพูค่ะ สีสวย อร่อยค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวมาทานกล้วยเชื่อมด้วยกันนะคะกุมพันกำลังเชื่อมอยู่ค่ะ สำหรับท่านใดที่จะสั่งมะกรูดเชื่อมมะนาวเชื่อมก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ กิโลกรัมละ100 บาทค่ะ ค่าส่ง 50 บาทต่อ 1 กิโลค่ะ FC ค่ะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าแล้วก็ให้กับ FC ของช่องภูมิพันธ์ค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาสั่งซื้อได้เลยค่ะ FC ค่ะ สั่งซื้อมาในแชทก็ได้ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านนะ FC หลายๆท่านที่ทุกท่านเลยค่ะ ที่ได้รับมะกรูดเชื่อมมะนาวเชื่อมนะก็นำไปทานกับน้ำร้อน ดื่มเช้า ดื่มเย็นก่อนนอน อร่อยค่ะ สุขภาพดีค่ะ FC ค่ะ FC ก็ชื่นชอบนะคะ FC ที่ท่านได้ทานแล้วก็ชื่นชอบ เสียงตอบรับออกมาดีมากเลยค่ะ นะท่านใดที่จะสั่งซื้อก็ทักมาได้เลยนะคะกุมพันธ์ อาจจะส่งไปให้ค่ะ ก็ส่งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรมาด้วยนะคะ สำหรับค่าส่ง 50 บาทต่อ 1 กิโลค่ะ ส่วนที่เหลือเป็นโปรโมชั่นนะคะกุมพันธ์จะจ่ายให้เองค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ FC ค่ะดูค่ะ สวยงามค่ะ เริ่มเป็นสีแดงอมชมพูแล้วค่ะกล้วยเชื่อมคมพันธุ์ สวยงามเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะคุมพันธ์ก็มาอัปเดตกล้วยเชื่อมให้กับ FC เราได้ดูค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สวยงามค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ FC ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยเชื่อมคุมพันธ์สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันธ์ตุลากันค่ะเดี๋ยวคุมพันธ์จะถ่ายรีวิวให้กับ FC ดูนะคะ FC ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกล้วยเชื่อมคุมพันธ์ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันธ์ตุลากันอร่อยอร่อยค่ะกล้วยเชื่อม สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันธ์ตุลากันทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันธ์ตุลากันทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ